ท้องฟ้าของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ค้นพบความยิ่งใหญ่ในเส้นทางชีวิตของคุณเอง เพื่อนๆที่รักคะ เช้านี้หลังจากที่พิมพ์ไปส่งลูกๆที่โรงเรียน และให้กำลังใจพวกเขาสำหรับวันสำคัญ สอบวันที่สี่แล้วค่ะ และคนหนึ่งก็มีพรีเซนต์ Seven Habits หน้าชั้นเรียน อีกคนก็มีสอบเช่นกัน พิมพ์ก็มาเดินออกกำลังกายที่ลู่วิ่ง และทำสมาธิด้วยนะคะ หลังจากเสร็จ พิมพ์ก็เปิดวิดีโอท้องฟ้าสวยๆที่เคยถ่ายไว้ มันทำให้พิมพ์นึกถึงความจริงข้อหนึ่งค่ะ ท้องฟ้าในแต่ละที่ ในแต่ละวัน ไม่เคยเหมือนกันเลย ชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะเพื่อนๆ จุดประสงค์ชีวิต และความฝันของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร บางครั้งเราอาจจะมองความสำเร็จของคนอื่น แล้วรู้สึกว่า ความฝันของเราช่างเล็กน้อยเหลือเกิน แต่พิมพ์อยากจะบอกว่า สิ่งนั้นอาจไม่ได้ยิ่งใหญ่สำหรับใคร แต่หากมัน ยิ่งใหญ่ในใจเรา สิ่งนั้นสำคัญเสมอค่ะเพื่อนๆ อย่างพิมพ์เอง การได้เห็นลูกๆเติบโตอย่างมีความสุข ก็คือความยิ่งใหญ่ การได้สร้างรายได้เสริม เพื่อปลดหนี้ และพาครอบครัวให้มีอิสรภาพทางการเงิน ก็คือความยิ่งใหญ่ การได้ทำในสิ่งที่รัก และเป็นแสงสว่างเล็กๆให้ใครสักคน ก็คือความยิ่งใหญ่ และนี่คือหัวใจของหนังสือที่พิมพ์เขียนขึ้นมาค่ะ หนังสือหาเจอจนได้ จุดประสงค์ชีวิตและความหลงใหลที่ใช่ค่ะ มันคือแผนที่ที่จะช่วยให้เราค้นพบว่าอะไรคือความยิ่งใหญ่ในเส้นทางของเราเอง และสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ ความยิ่งใหญ่นั้นคือการมีอิสรภาพทางการเงิน และความสุขจากการสร้างรายได้เสริมของตัวเอง คอร์สจับมือทำนายหน้ามือใหม่ของพิมพ์ ก็คือ ยานพาหนะที่จะพาเพื่อนๆไปให้ถึงท้องฟ้านั้นค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ วันนี้ท้องฟ้าในใจของเพื่อนเป็นสีอะไร และอะไรคือความยิ่งใหญ่เล็กๆที่ทำให้เพื่อนใจฟู มาแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยนะคะ